จองปลาหมึกไว้ สองไม้นี่ไข่รอมาชั่วโมง
ไหวไหมพี่ไหวไหมพี่เอาจริง
ไอ้ไอ้นี่ฝอยทองเปล่าวะ
ไหน
หรือดอกไม้
ส้มส้มส้ม
อ๋อส้มเหรอโอ้โหแม่งเผ็ดชิบหายเลย ควาย แม่งหลอกกูมากินของเผ็ด ฝั่งเนี้ยมีขนมฝั่งนี้ขนมเยอะเลย คุณแม่มาด้วยเหรออ่าคุณแม่มาโอ้โหนี่ยาวเลยมึงเอ้ยไม่ต้องแดกแล้วเอานี้ไปเออยังมีที่ใส่อยู่เหรอ
นี่ดูนี่ เออผมยังได้อยู่
อยากลองสักตัวหนึ่ง
อ่าโอเค
พริกเบรกแตกบ้านสมเล็กมีสองชนิด พริกกากหมูและพริกไก่กรอบ ไม่ใส่สารกันบูด ไม่ใส่ผงชูรส ไม่สั่งไม่ทำ ไม่มีการสต็อกของ สั่งได้ทางไลน์ไอดีส่งทั่วประเทศขอรับ
สติกเกอร์อาจารย์คงหมอผีที่เก่งที่สุดในประเทศไทยออกมาแล้วครับสองชุดชุดละสามสิบเท่านั้น <laughs> รีบอุดหนุนเดี๋ยวนี้เลยอย่างนั้นไม่ได้ยินเสียงหัวเราะจะบอกให้ <laughs> จองปลาหมึกไว้ สองไม้ได้เวลาหนึ่งชั่วโมงพอดีแล้วตามไปเอาปลาหมึก บัตรคิวมาบัตรคิว
บัตรคิวสองร้อยเจ็ดข้ามแล้ว
อ่า
สองร้อยเจ็ดครับ
สองร้อยเจ็ดจ้า
ชั่วโมงหนึ่งพอดีอ่ะ
ประมาณนี้ใช่ไหม เป็นไง
ชั่วโมงหนึ่งพอดี
โอ้โห
อ่ะ
อันนี้คืออะไร
ขออีกไม้หนึ่งครับ
นี่อะไรวะกระเทียมนี่หว่า
กระเทียม อันนี้หมึกกล้วย
หาไข่อยู่เนี่ย
ไข่เอาผมผมกินนี้ก่อน อ๋อ เข้าใจแล้วทำไมคนต่อคิวเยอะ
เผ็ดเผ็ดเผ็ดชิบหายเลยมันนะ
เผ็ด
ฮะ
เนี่ยกินเผ็ดไม่ได้เลย
เหี้ยแล้วไง เผ็ดหรือเปล่า
เผ็ด
โอ้แล้วไข่ใหญ่มากอ่ะ นี่อันนี้ไข่รอลองนี้นี่ไข่รอมาชั่วโมง
ไปซื้อน้ำมาได้เลยรับรองเหงื่อแตกแน่ไหวไหมพี่ไหวไหมพี่เอาจริง
แต่เผ็ดนะ
แม่งเผ็ดมากอ่ะ
น่าอร่อยอ่ะเผ็ด
อืมอร่อย ไข่เยอะ
ลองเนื้อมั้งเลย
เนื้อก็ดี
เนื้อ
โคตรอ่ะ
หมูใหญ่
อร่อยอร่อยนุ่ม
สองตัวนี้เหรอวะ
ร้อยยี่สิบกับแปดสิบ
น้ำน้ำจิ้มนี่มีแบบเดียวเผ็ดแบบนี้ โคตรเผ็ดอ่ะ
โอ้เหงื่อท่วมแล้ว กินเข้าไปแค่สองชิ้นเองไม่ไหวใช่ไหม
นี่เอาไป โอ้แม่งโคตรเผ็ดอ่ะ
ลืมไปว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยมันเผ็ดโอ้โหตายเลยตายไหวไหมพี่หน้าแดงแล้ว
เผ็ดโคตรอ่ะ
หรือพี่เล็กก็กินเผ็ดไม่เก่งผมมากินได้
โหเดี๋ยวต้องต้องไปหาขนมกินแล้วโอ้โหเผ็ด
ตากล้องลองไหมจะได้รู้ว่าเป็นไงบ้าง ดีๆนะสั่งมาน้อย
ไม่น่าให้เขาราดเลยนะ
ใช่น่าจะแย่
โอ้โหเผ็ดที่ไหน ไอ้ไอ้ไอ้นี่ฝอยทองเปล่าวะ
ไหน
หรือดอกไม้
ส้มส้มส้ม
อ๋อส้มเหรอโอ้โหแม่งเผ็ดชิบหายเลย โอ้โหโคตรเผ็ด ยอม ยอมครับยอมแล้วเผ็ดชิบหายเลย ฝั่งนี้มีขนมฝั่งนี้ขนมเยอะเลย หรือป่ะหรือเอาแต่ฝั่งนี้
ฝั่งนี้ก็ได้ฝั่งนี้เยอะกว่า
คนคนเยอะเออฝั่งนี้คนเยอะฝั่งนี้คนเยอะโอ้โหไอ้เหี้ยเผ็ดชิบหายเลย แม่ยาย โอ้โห
วันนี้ค่ะเลขสวยมากเลยค่ะ
นี่เหรออ่ะเขาให้ต้องเขา
หกร้อย
อ่าให้อ่าโอเคเท่าไหร่
ให้โชค
หกร้อยค่ะ
หกร้อย
อันนี้ห้าใบ
ค่ะสามสิบล้าน
เหรอ
สามสิบล้าน
ชุดใหญ่เลยค่ะ
อ่าโอเคอ่าบัญชี
ห้าใบ
ธนาคารออมสิน ธนาคารออมสินศูนย์สอง
สามสิบล้าน
ฮะ
ศูนย์สอง
สองศูนย์สองหนึ่ง
ฮะ
ศูนย์สอง
ศูนย์สอง
รวยรับ
ศูนย์สาม
ปีใหม่เลยแล้วกัน
ศูนย์สี่
ขอให้พัดมัน
ศูนย์ห้าเจ็ดสามเก้าเก้า
ห้าใบหกร้อย
เดี๋ยว
อ่ะ
ถ้าถูกพี่เอาเท่าไหร่พี่เป็นคนเลือก
สามสิบล้าน
เอาเท่าไหร่บอกบอกไปเลยบอกผู้ชมไปเลยถ้าถูกเอาเท่าไหร่ กี่เปอร์เซ็นต์
ยี่สิบเก้าล้าน
เอาสามล้านพอ
เอาสามล้านโหน้อยไปถ้าถูกสามสิบล้านนะผมให้พี่เล็กยี่สิบล้านเลยอะ
ยี่สิบเจ็ดล้านนะ
เฮ้ยเยอะไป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 จะไหนไปโอ้ยเผ็ดชิบหายเลย
ไป
เราถึงเหรอ
เข้าคิวตรงไหน
อ๋อเขาเข้าคิวใช่ไหมครับเข้าคิวใช่ไหม อ๋อเขาเข้าคิวอยู่
เข้า เข้าตรงไหนตรงนู้น
ยาวเลยนะโน่นเลยไปหน้าร้านทองนู่นเลยมึง
เที่ยว
โอ้โหนี่ยาวเลยมึงเอ้ยไม่ต้องแดกแล้วคราวนี้ไป
นี่ถึงนี่
ยาว ร้านนี้เขาดังร้านนี้ดังเหรอ
สนใจไหม ดัง
อันนี้ก็ดังมาร้านแล้วเหงื่อกูแตกเลยนะดังนะ ควาย แม่งหลอกกูมากินของเผ็ด
นิดนิดเดียวพี่
แม่ยาย โอ้โหเผ็ดที่ผายเลยยังเครื่องมันอยู่เลยเนี่ย หลอก มันบอกปลาหมึก
ขนม
โอ้โหรอปลาหมึกหนึ่งชั่วโมงดูเหงื่อดิ รอมันรออ่ารอมันไปต่อรอมันต่อคิว
พี่เล็กนี่เต้าเต้าถึงนมสดของผมนี่เบอร์สองรังนกแปะก๊วยมีห้าสาขา ตอนแรกตากล้องบอกว่าไม่กินเห็นเราช่องวัดเจดปั๊บสั่งเลย
เพิ่มเพิ่มเต้าเต้าเต้าหวยน้ำขิงไปอีกหนึ่ง
ไหนไหนไหนอ๋อยี่สิบเต้าหวยน้ำขิง อันนี้อันนี้กินเลยไหมพี่หรือว่าเอากินเลยนะ
กินเลยกินเลยกินเดี๋ยวกินโชว์เลย
อันนี้ของตากล้องที่ตอนแรกตากล้องบอกว่าไม่กินแต่พอเห็น
อันนี้ของผม
นี่พอเห็นลอดช่องปั๊บสั่งเลยอ่าเอาไปครับ
ไอ้นี่ ไอ้นี่เต้าเต้าถึงนมสด อ่า แล้วก็มีอะไรนะ
ของผมรังนกแปะก๊วย
รังนกแปะก๊วยแล้วก็เต้าหวยน้ำขิง
เต้าหวย
กินให้เข็ด ต้องกินให้เข็ดเพราะมันเผ็ดเหลือเกิน ผมโดนมันหลอกกินไอ้นี่มา
<laughs> ปลาหมึกใช่ไหมครับ
อือหือ
โคตรเผ็ดเลย
โทษเลยมึงอร่อยว่ะ
อันนี้ของผม อ่าขอบคุณครับ โอ้กำลังร้อนๆด้วย
อืมเต้าถึงแล้ว ก็เต้าถึงนี่เราไม่ได้ใส่แปะก๊วยใส่ด้วยป่ะแปะก๊วยใส่ด้วยป่ะมีด้วยใช่ไหมมีด้วยครับ
กำลังร้อนอยู่เลย
โอ้โห
หายหายเผ็ดเลย
สดชื่น สดชื่นสดชื่น
เนี่ยแหละแปะก๊วยตรงเยาวราชเนี่ย ที่อื่นไม่ค่อยเหมือน
มาแล้วป่ะอันนี้เต้าหวยป่ะ
เต้าหวยเต้าหวย
เต้าหวยป่ะเต้าหวยน้ำขิง
เต้าหวยเต้าหวย อ่ามามา
โอ้อันนี้ใช่ป่ะใช่ครับไปไปไป
ใช่ใช่ อ่าอ่า
ขอบคุณครับเรียบร้อยไป
นั่ง นั่งไหน
นั่งกินโอ้โหนั่ง นั่งแบบให้มีสกุลลุนช่อง
โทษครับ นั่งเนี่ย โอ้ยเมื่อยโอ้โหตตกำลังดีเลยอ่ะพี่เอาไว้ข้างๆไหม
เดี๋ยว
เออนั่งกินอย่างเงี้ยได้อารมณ์ดี
นี่เต้าถึงโอ้โหโคตรหอม อืม
เนี่ย
ของที่เขาใส่เป็นเม็ดบัวอะไรพวกนี้เขาเชื่อมหวาน เนื้อมันจะหวาน
แปะก๊วยที่อื่นอ่ะ ผมจะบอกว่าไม่ไม่เหมือนแปะก๊วยเยาวราช
นะอืม
อืมแปะก๊วยที่อื่นไม่ไม่เหนียวใช่
เหนียวนะ มันจะเหนียว
อืมอืมเดี๋ยวดู เนี่ยแปะก๊วยเยาวราช อร่อย
หาไม่เจอเหมือน
นี่นะแปะก๊วยเยาวราช มันจะเหนียวเหนียวหนึบหนึบที่อื่นมันจะไม่เหนียวเท่านี้
อันนั้นไม่สวยนี่นี่
เอออันนั้นสวยว่ะ
อันนี้ แปะแปะก๊วยกับ ไหลบัว
รากบัว
ฮะ
รากบัวใช่ไหม
รากบัว อืมเหนียว
แปะก๊วยมันหนึบหนึบ
เหนียวหนึบทำทำ
แล้วหวาน
นี่ร้อยหนึ่งเหรอ
อันนี้รังนกแปะก๊วยพี่ อันนี้ร้อยหนึ่งพี่ห้าสิบของตากล้องสี่สิบ
ลองนี่บ้าง โอ้เมื่อกี้ หากินยากแล้วไง
อืมเฮ้ยแถวบ้านผมก็มี
เหรอ
แต่แต่แถวนี้น่าจะอร่อยกว่า
เต้าหวยหัวร้อนเนี่ย เต้าหวยน้ำขิงแล้วมีปลาต้องโกทอดตัวเล็กๆอืมอันนี้สูตรครับ หอม เต้าหวยหอมใช่ไหม โอ้โห
เดี๋ยวเป็นท้องแตกเลย
วงแสงเพชร เกล็ดแก้ว แววล้ำค่า ครั้งเมื่อต้องแสงไฟ ส่องมา ว้าวว้าวชมชื่นชม น้ำตา แสงใต้ ใจ พี่ร้าวระบม ไม่อยาก พลากควัน พี่รม จำใจคง ใจไปจาก นวล
มาจากสามเสนนะป่ะเนี่ย
เปล่าครับ มาจากสัตหีบครับ
สัตหีบเหรอโรงเรียนอะไรครับ
สิงห์สมุทร
อ๋อสินสมุทร น้องร้องเพราะมาก คืนนี้ทานเยอะไปหน่อย เดี๋ยวมันจะไม่ดี น้องน่ารักมากถ่ายรูปเรียบร้อยนะ คุณแม่มาด้วยเหรออ่าคุณแม่มา หาช่วยหาค่าเทอมให้คุณแม่ ฟังเพลงแล้วก็มีหยอดด้วยนะครับนี่คุณแม่พาลูกชายมาหาค่าเทอมเลย สนับสนุนเยาวชน
ปาท่องโก๋ไอติม
นะ
เอาไหม
<laughs> ยังมีที่ใส่อยู่เหรอ
เออผมยังได้อยู่
อยากลองสักตัวหนึ่ง
อ่าโอเคพี่เอาอะไรปาท่องโก๋แบบมิชลินไหมไอเนี่ยแบบใส่เอ่อราด สังขยาเดี๋ยวผมเอาไอติมพี่เอาสังขยา
อ่าได้ได้ สังขยา โอ้ใส่ เวลานี้ สี่ทุ่มครึ่งละตอนเรามาหัวค่ำประมาณ สองทุ่มครึ่ง แถวยาวมากไม่สามารถต่อแถวได้ นี่เรารอตลาดวายแล้ว มิชลินด้วย มิชลินสองปีซ้อน เขาย่างนะ บางโกนอกจากเขาทอดแล้วเขาจะมาย่างต่อ เป็นย่างเตาไฟฟ้านะครับ
ได้แล้วค่ะ
เมื่อกี้มีติดอยู่กันสองเจ้าคนละเจ้ากันใช่ไหม
ค่ะใช่ทอดจะเก็บไปแล้วค่ะ
อ๋อนั่นทอดอันนี้ย่าง
ค่ะใช่ร้านเดียวกัน
อ๋อนั่นทอด ร้านเดียวกัน ร้านเดียวกัน ทอดหมดไปแล้วได้เหลือแต่ย่างอะไรอร่อยแนะนำให้ผมตัวหนึ่งดิตัวหนึ่ง
เดี๋ยวพี่สั่งเลยเออ
อะไรอะไร
ก็ต้องเป็นสังขยา
สังขยาใช่ไหมอ่ะ
อ่างั้นสังขยาด้วย เอาสี่สิบแหละ
ตามมาซอเขาอาซอเขาแนะนำ ขายตรงนี้มากี่ปีแล้วครับ
ยี่สิบหกปีแล้ว
ตรงนี้เลยใช่ไหม มุมนี้เลยนะ
ปีนี้ปีนี้ยี่สิบ
โอ้โห
เราเราขายก็ขยับมาจากตรงนู้นมา
อ่า
แต่ก็อยู่เส้นเนี้ย สี่สิบ
แสดงว่าทั้งเส้นเนี่ย มีแต่ตรงนี้อย่างเดียวแล้วตรงอื่นไม่มีเลยใช่ไหม
ค่ะค่ะเส้นเยาวราชจะมีร้านปาท่องโก๋ร้านเดียว
ใช่ไหมฮะ ร้านเดียว
ค่ะ
นั่นไง
ขายมายี่สิบหกปี
ยี่สิบหกปี
ร้านนั้นก็ก็คือร้านเดียวกันแต่ว่าอันนั้นเป็นทอด
ร้านเดียวกันค่ะ
เยาวราชทั้งเส้นมีปาท่องโก๋เจ้านี้เจ้าเดียว
เจ้าเดียว
ค่ะใช่
ยังไม่เคยทานไหนเลย ผมเห็นการบินไทยเขาทำ
อ๋อ
น่ากิน เลยมา
การบินไทยเนี่ย พอเขามาบูมทำให้เราขายดี
ดีอ่าอ่า
ดีด้วยนั่นไงใช่ผมคิดว่างั้นไง ผมถึงมาตรงนี้ไงทำให้ผมอยากกินอ่ะ
ค่ะใช่
ชัดไหม ลองดิ
อ่ะมั่ง
มิชลินนะครับมิช
มิชลินสองปี
มิชลินสองปีซ้อนสองปีสองพันสิบแปดสองพันสิบเก้า
แล้วสองพันยี่สิบอ่ะ
ยังไง
ยัง
โหกำลังจะเข้าปากโมถามตอนเข้าปาก
อ่ะร้อน
รู้แล้ว ทำไมเขาถึงมาย่างย่างแล้วมันกรอบ
หอม มันหอมด้วย
แล้วมันกรอบด้วยนะ กรอบนอกนุ่มในเดี๋ยวลองนี่บ้างช็อกโกแลตบ้าง นี่ก่อนเดี๋ยว
เมื่อกี้ผมลองแล้ว
ผู้ใหญ่ก่อน
เป็นไงพี่ ชอบไปไหนมากกัน สังขยา
อืม
เมื่อกี้ผมยังไม่ลองสังขยาเลย อืม เออสังขยาอยู่อ่ะ
ใช่ไหม
สังขยาอร่อย
กินให้ตายไปเลยวันนี้
จุกอะถึงคอหอยแล้วแต่ก็ยังกินได้ อืมสังขยาอร่อยจริง
ได้ชิ้นเดียวจบ
อืม แนะนำเลย สังขยา The best
เดี๋ยวฝากลูกเดี๋ยวฝากลูกกับซอถือก่อน ลูกลูกสาวซอครับนี่ถ่ายนี่นี่ลูกสาวคนขายปาท่องโก๋ฝาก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 ถือหน่อยครับ นี่คือลูกสาวคนขายปาท่องโก๋ตรงนี้ มามาช่วยแม่แทนที่จะไปช่วยแม่ขายมานั่งเล่นไลน์
นั่งเล่นได้เล่นโทรศัพท์
โทรศัพท์คุยกับแฟนมาก็ไม่รู้ปล่อยแม่ขายเนี่ยเจริญพรไปละ
เดี๋ยวได้แป๊บนึงแป๊บนึงครับ เออเปิดเปิดปิดกี่โมงครับ
ค่ะ เปิดห้าโมงครึ่งแต่ตอนปิดเนี่ยไม่แน่ แต่ก็คือไม่เกินเที่ยงคืน
แล้วแต่ ทุกวัน
ค่ะเอ้ยหยุดทุกวันจันทร์
หยุดทุกวันจันทร์
อยู่ทุกวันจันทร์ปิดไม่น่าคือ
ปิดไม่แน่แต่เปิดห้าโมงครึ่ง
ในในใน
ก็เหลือแค่นี้แล้ว
เหลือแค่นี้แล้วหมดก็หมดกัน
แล้วแล้วแต่จะแล้วแต่จะหมด
ค่ะ
เหลือเหลือ
ไม่เกินห้าทุ่ม
เดี๋ยว
อ่าอ่า
โอ้โห
อ่าโอเคโอเคพี่ก่อนพี่ก่อน
กูกูจะทายซะหน่อย ไม่เกินห้าทุ่มใช่ไหม
เออ
ค่ะใช่
ผมจะทายกับมันว่าเดี๋ยวคิดว่าหมดกี่โมง
อ๋อ
ค่ะ
พี่เจ๊บอกแล้ว
เฉลยแล้วแต่นี่กี่โมงแล้ว
เฮ้ย สี่จะห้าทุ่มแล้ว
จะห้าทุ่มแล้วเหรอ
ปกติทอดหมดก่อน
ทอดทอดเนี่ยไม่เกินไม่เคยเกินสามทุ่ม
เหรอ
โอ
ครึ่ง้
เราพลาดเนอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วที่มารอรออยู่ข้างหน้านี่คือ
อันนี้คือทีมงานค่ะ
อ๋อทีมงาน
เก็บจากร้านนู้นแล้ว
พลาดเนอะไม่ได้มากินทอด
ฮะ
พลาดเนอะ ทอด
ทอด
ทอดบอกหมดตั้งแต่สามทุ่มอ่ะเออ
เหรอทอดทอดขายดีกว่าเหรอ
สามทุ่มครึ่งประมาณเนี้ย
ทอดขายดีกว่าเหรอ
เขาบอกไม่เกินไม่เกินไม่ค่อยเกินสามทุ่มมาหมดอืมเมื่อกี้เห็นมาก็คนต่อคิวยาว
เหรอ
อ่าท้ายแถวก็โค้งๆไปอะค่ะ
อ๋อ
แต่นี่ก็ใกล้หมดแล้วนะนี่ก็ไม่ใช่ว่า
นี่ไง
เนี่ยเหลือนี่อยู่นิดเดียวอะ
นี่ไงเจ๊เขาบอกว่าไม่
ค่ะเสาร์อาทิตย์เราจะเตรียมไว้แล้ว
ห้าทุ่ม เมื่อกี้บอกราคาไปยังเนี่ย
ยังยังยัง
นะ
ยังยังสี่สิบบาท
สี่สิบบาทสี่บาทนี่สองคู่
สาม
สามคู่
สามคู่เหรอ สามคู่สี่สิบบาท
เนี่ยราคาติดไว้แล้วครับเรียบร้อย สมัยก่อนเป็นรถเข็นแบบนี้เลยไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
อ๋อคนละเอาเป็นรถเข็นแต่ไม่สวยขนาดนี้เป็นแค่เป็นเหล็กธรรมดา
ไม่อ่า ธรรมดา
ธรรมดารถย่างเป็นสแตนเลสแล้วเออรถทอด
เป็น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 เหล็กแล้วก็มานวดแป้งไงเห็นเห็นแล้วก็จับปกปกปก
อ่า
อ่าค่ะ
ปกใช่ไหม
ใช
ใช่
ไม่ไม่เพราะผมจำได้เพราะว่าแต่ก่อนผมมาสักประมาณสิบสิบห้าปีที่แล้วไม่ใช่ร้านแบบเนี้ย
่ อ่าได้อยู่ได้อยู่ไม่ใช่
ใช่ใช่
ไม่ใช่ร้านแบบเนี้ย
ไม่ใช่อย่างนี้เลยยังโบราณยังโบราณอยู่เลย
ก็มี แล้วก็มีคนมาต่อคิวกก็มีแต่ว่าไม่ได้เยอะมากอ่าไม่เยอะมากผมผมผ่าน
ไม่เยอะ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  ครับ
ตอนนั้นผมจำได้ว่ามีปาท่องโก๋อยู่ตรงเนี้ย
ใช่ไม่เยอะ
ที่ต่อคิวเยอะนี่ หลังจากที่การบินไทยมาบูมป่ะ
อ๋อก็ต่อต่อคิวก่อน
มีมีก่อนใช่ไหม
เอ
พอแล้วเหรอ่
อมี
ค่ะ
พอแล้วเหรอ
ก่อน
แล้วก็เงียบ
พอการบินไทยมาปุ๊บยิ่งกระตุ้นใหญ่เลย
นี่ครับ อ่านี่ไงคิดเหมือนกันเลย
มันยิ่งกระตุ้นใหญ่เลย
คิดเหมือนกัน
หน้าคล้ายๆดารา
หน้าคล้ายครับคนละ
ไม่ใช่
คนหน้าคล้ายเฉย
ไม่ใช่หน้าคล้ายแต่เป็นดารา
รากร้าย
ไม่ใช่ บางทีก็เป็นบางทีก็ไม่ได้เป็น
เป็นเป็นหายหาย เป็นเป็นหายหาย
กินรังนก
นก นกอ่ะกว่ามันจะขากเสลดมา เป็นรังเนี่ยคนเอามาแดกคนอย่างมนุษย์อย่างพวกมึงเนี่ยมาแดกมันหมด มันก็ แสบคอนะ กว่ามันจะสร้างรังมามึงก็เอาไปเอาของมันมาแดก
แหมเขาทำเป็นสัมเขาก็ทำเป็นสัมปทานกันหมดอ่ะ
นี่เว้ยต้องนี่กิน รากบัวอย่างนี้กินพืชผักผลไม้ โอ้ไอ้นี่ มึงถึงไม่ถูกหวย ซื้อรถที่ไหนโดนหวยแดกตลอดซื้อให้มันหลายทีแล้ว ไม่เคยได้เนี่ยทำบาปกรรมเนี่ยแดกรังนก งวดนี้จะถูกไหมสามสิบล้าน
ถ้าถูกพี่เอาไปยี่สิบล้าน
มันพูดเองนะผมไม่ได้พูด
พูดเองผมพูดเอง ถูกไปยี่สิบล้าน